อืมเราเราโดนหลอกมาจากที่ไหน
พนมค่ะ
พนมสารคาม แล้วรู้ไหมว่าใครเขาล่อลวงเรามาลูก
เฟซมันชื่อเบิร์ด คุยกันได้อาทิตย์กว่า แล้ววันนี้หนูเพิ่งเจอมันวันแรก มันบอกจะมาพาหนูมาขับรถเล่นแถวนี้ แล้วมันก็พาหนูไป สามศูนย์สี่ไปบ้านเพื่อน แล้วหนูบอกหนูรีบกลับนะ มันก็เลยพาหนูเลี้ยวเข้าซอยนี้พี่ แล้วก็เข้าป่า คือทางมันเปี่ยวมากเลย แล้วมันก็ขอกอดหนู แต่มันยังไม่ทำอะไรหนู เพราะหนูไม่ให้มัน
อืมเพิ่งรู้จักกันทางเฟซเหรอ
ใช่
อืมแล้วตอนนี้ติดต่อทางแม่ทางพ่อได้ยัง
แม่บอกให้หนูเดินกลับบ้าน
ให้เดินกลับบ้าน เขาหลอกเราว่ายังไงเราถึงมาลูก
เขาบอก เขาคุยดีกับหนูมากเลยนะพี่ เขาบอก
อืม
จะพามาขี่รถเล่น ไปไหม หนูบอกว่า ขี่รถเล่นนะ ไป ก็พาหนูขี่มาจากบ้านหนูขี่มาถึงนี่ ถึงสามศูนย์สี่ หนูอยากกลับบ้าน
แต่ไม่เป็นไรนะ
ไม่
ก็ไม่ทำร้ายเรานะ
ไม่ได้ทำร้าย
เพียงแต่เราหนีมาก่อนคือก็ทิ้งเรากลับมาลวนลามเราทำอะไรไม่ได้เรากำลังทิ้ง
ที่ช่วยเหลือน้องเบื้องต้นก่อนเขาไปแจ้งผม
ครับ
ก็มีผู้หญิง ถูกอย่างเงี้ยมา
ครับ
ถูกจะลวนลามอะไรเงี้ยครับผมก็ ในในฐานะกู้ภัยก็ไปดูเบื้องต้นก่อนนะครับก็ไปสอบถามน้องก็ได้ความมาว่ามี ผู้ชาย ชื่อในในเบิร์ดในอะไรเนี่ยครับ
อืม
หลอกลวงมาว่าจะพามาเที่ยว
ครับ
พอดีพาพาเข้าไปในป่าไปอะไรเงี้ยผมไม่รู้ว่าป่าตรงไหนน้องก็จำไม่ได้
ครับ
ก็พยายามจะลวนลามน้องแล้วพอดีน้องก็อ้อนวอนมาไอ้ผู้ชายคนนี้ก็
อืม
เอามา ไม่ได้แล้วคือเสียอารมณ์ก็คือเอามาส่งไปที่แยกเล่าไผ่น้องเขาขอความช่วยเหลืออ่า
เหมือนมาปล่อยทิ้งไว้ มาปล่อยทิ้งไว้
ใช่ เขาก็เลย ประสานมาที่เจ้าที่ตำรวจสภ.เล่าไผ่เนี่ยครับให้ให้เข้ามาดูแลต่อเพราะว่าเราเป็นกู้ภัยไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจใครน้องที่มา
อืม ครับ
ก็เลย ให้มาเนี่ยก็เลย ก็ช่วยได้แค่นี้ครับก็ตักเตือนสั่งสอนน้องไปหลายๆเรื่องอยู่เรื่องเฟซเรื่องอะไรนะครับ
อืม
ครับผม
สักอืม
ยังไม่ไว้ใจใครอ่ะง่ายๆคือ
อืม
ยังอยู่ในอาการตกใจครับ
ครับ
ผม
อืมแล้วนี้น้องเขาอยากกลับบ้านหรืออยากไงครับได้คุยกันไหมฮะ
ก็เขาอยากกลับบ้านตอนนี้คือเขาอยากกลับบ้านแต่เรา
อยากกลับบ้านเนาะ
ในสังคมแบบนี้ผมไม่อยากให้มันปล่อยปละละเลยเรื่องนี้ไงเพราะว่า
ครับ
เขาอาจจะทำวันนี้ไม่ได้ไม่สำเร็จอาจจะไปทำกับคนอื่นได้ใช่ไหมครับเพราะว่า
ครับ
เราก็เลยให้น้องเขามาลงประจำวันไว้ว่า เจอเหตุการณ์แบบนี้เพื่อให้ กฎหมายดำเนินการกันต่อไป
เดี๋ยวพี่ไปส่ง ส่งขอซอสน้ำมัน